ลงชื่อผู้สมัครขอรับทุนการศึกษา เอกชัย
เหนื่อยไหมลูก
นิดหน่อยครับแม่ ถ้าผมได้ทุนมา มันจะช่วยแม่ได้เยอะเลย
จำไว้นะลูก จะจนหรือรวย ถ้าเราซื่อสัตย์ เราก็ไม่แพ้ใคร
ต้นต้นเขามีข้อสอบหลุดอยู่ เอาไหม
ข้อสอบมาจากไหน
คนของครูสมานนั่นแหละ แค่สองพันเอง
จำไว้นะลูก จะจนหรือรวย ถ้าเราซื่อสัตย์ เราก็ไม่แพ้ใคร
เราว่าเราไม่เอาดีกว่า
รวม รวมทุกคน วันนี้ครูขอฝากเรื่อง ระเบียบวินัยและความซื่อสัตย์สุจริต นำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู ทั้งหมดเลิกแถว หนึ่งสองสามเฮ้ ครูครับ
มีอะไรต้น
มีข้อสอบของครูสมานหลุดครับ
คุณครูสมาน ข้อสอบที่คุณครูถือน่ะใช่ของโกหกไหมครับ
อ๋อ ของสำรองครับ เผื่อพิมพ์ไม่ครบ
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่มีเด็กคนไหนเห็นข้อสอบก่อนนะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นั่งลงค่ะ หานักเรียน วันนี้เป็นวันสอบชิงทุนการศึกษาของหลวงปู่ห้วยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำข้อสอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และห้ามมีการทุจริตโดยเด็ดขาดนะคะ และขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี
ลำดับที่หนึ่ง เด็กชายเอกชัย สายสุด
บางทีสิ่งดีๆ จะตอบแทนคนดี แม้ไม่ใช่ทันที
การกระทำของคุณ ผมปล่อยผ่านไม่ได้ ผมจะดำเนินการตามระเบียบ